ครับสวัสดีครับเมื่อนี้นะครับก็ตรงกับวันอังคารนะครับ ที่ยี่สิบเอ็ดกันยาหกสี่ครับผมนะครับ เมื่อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอีกเทื่อหนึ่งครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ วิทย์ภูเขียว เป็นควายผู้นะครับเด้อ เขาเป็นลูกแก้วฟ้านะครับ เขาเป็นลูกแก้วฟ้านะครับ อายุประมาณสิบเดือนครับผมบ่ได้พอปีครับผม ความสูงอยู่ที่ ร้อยสามห้านะครับร้อยสามห้านะครับ เป็นกล้วย โตดีนะครับ เด้อลำโตดีนะครับ อ่างดี ตัวประคอข้อประเข็งครับผม อ่ะบ่เป็นการเสียเวลาบ่ว่าหลายครับผมวิทย์ภูเขียวกับสีใส่ราคาไว้เลยครับผม วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันครับผม นะครับเจ็ดหมื่นห้าพัน เบอร์วิทย์ภูเขียวกับ ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับเอาหูจักเบอร์หูจักราคาควายแล้วครับผมก็มาเบิ่งรายละเอียดในตัวควายกันครับผม เบิ่งท้ายครับผมเบิ่งท้าย เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งท้ายครับผมท้ายดีท้ายเต็มครับผม กกหางใหญ่ปลายหางลึกครับผม นะครับกกหางใหญ่ปลายหางลึก เบิ่งแผ่นหลังนำกันครับ เบิ่งแผ่นหลังนะครับ เขาเป็นลูกแก้วฟ้านะครับเด้อแต่เอกสารบ่มีเพิ่นเฮ็ดเอกสารเฮียครับผม ก็เป็นลูกแก้วฟ้า เป็นกล้วยลำโตดีครับผมกล้วยลำโตดีกล้วยสีนวลนะครับ สีนวลรูปหล่อครับผม เอาโชว์หน้าเขานะเอาหน้าเขาลงมาให้เพิ่นเบิ่งนำนะ นี่ครับผม ด้านหน้าเด้อครับเด้อด้านหน้า อัตลักษณ์ดีครับผมกล้วย หน่วยก้านดีแข้งขาใหญ่ครับผมแข้งขาใหญ่ ขาใหญ่ไหล่กว้างครับผมขาใหญ่ไหล่กว้างเอิกห่างนะครับ ขาห่างนะครับ สำหรับผู้ใดหาควายผู้นะครับหาควายผู้ไปเลี้ยงนะครับ ก็ ก็อย่าซ่าเด้อครับเด้ออย่าอย่าซ่า ถ้าซ่าเพิ่นเที่ยวไปก่อนนะครับถ้าผู้ใดมักแล้วก็ ทักมาหาวิทย์ภูเขียวนะครับ วิทย์ภูเขียวก็เปิดในราคาเจ็ดหมื่นห้าพันครับผม สำหรับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่ เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ อ่ะของดีๆยังซี่นะครับโดนๆยังสิเห็นเทื่อนึงครับผม ลูกของแก้วฟ้านะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับบ่มีอย่างหลายครับผมจึงกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปล่อยย่างได้บ่เนี่ย